เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่า
วาเลนไทน์นี้มีคนให้ดอกไม้ยังเนี่ย
ยังไม่มีเลยทำไงดี
เอาไหมเราให้
อ่ะจริงอะ
เนี่ย
แม่ห้อง
Heartbeat ไงบอกรักกันทุกวันอย่างเงี้ย
อ๋อบอกรักกันทุกวันค่ะก็ไม่มีคู่ก็มีเพื่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
เหมือนเรามาเดทกันค่ะวันนี้
มาเดทสองคนไงกินข้าวสองคน
ใช่ สวัสดีค่ะลูกพีช Channel นะคะสวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะคะส่วนตัวพีชก็มีความรักนะคะกับเพื่อนเพราะว่ามาเที่ยวกับเพื่อนนะคะเที่ยวกับม่อนวันนี้พาม่อนมาเที่ยวในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะก็เลยแต่งตัวสวยนิดนึงนะคะ น่าจะสวยอยู่ม่อนบอกว่าสวยนะคะเอาม่อนว่า
สวย สวย
<laughs> วันนี้ม่อนก็สวยวันนี้เรามาเที่ยวกันที่บ้านมะยมค่ะอยู่ที่บ้านสบสอยนะคะก็มี signature หลายอย่างนะคะของร้านนี้ก็ที่หลักๆก็คือวิวสวยมาก วันนี้มาเดทนะคะมาเดทวันวาเลนไทน์กับม่อน
วิวหลักล้าน
<laughs> มาเดทกับม่อนไปค่ะเดี๋ยวไปดูวิวข้างในร้านนะคะ สวยมากเห็นวิวสวยมากสวยมากม่อน
สวยไหม โอ้โหสวย
วิวดีมากเลยม่อน
สดชื่น
ใช่
วาเลนไทน์นี่มีคนให้ดอกไม้ยังเนี่ย
ยังไม่มีเลยทำไงดี
เอาไหมเราให้
อ่ะจริงอะ
เนี่ย
<laughs>
Heartbeat ไงบอกรักกันทุกวันอย่างเงี้ย
อ๋อบอกรักกันทุกวันค่ะก็ไม่มีคู่ก็มีเพื่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
เหมือนเรามาเดทกันค่ะวันนี้
มาเดทสองคนไงกินข้าวสองคน
ใช่ค่ะ
ไม่มีหนุ่มก็อย่างนี้แหละเนาะ
อืม
ต้องหาแล้วล่ะเนี่ย
ใช่ต้องหาแล้วไปหาที่ไหนดีเนาะ
หาที่ไหนดี
<laughs>
มีใครอยากให้ดอกไม้มาบ้างไหมเนี่ย
มีไหมคะอยากได้สักกี่ดอกเดียวม่อน
เอาเป็นพร้อมเพย์ได้ไหมเนี่ย
สักช่อ <laughs> เลขพร้อมเพย์แทนได้ไหมคะ
<laughs>
แล้วม่อนได้กี่ดอก
เนี่ยในดอกเดียวเนี่ย
ได้ยัง เอาได้ดอกเดียวเหมือนกันเลย <laughs> โอ้วิวดีมากเลยอะม่อน
วิวสวยอ่ะ
เราสั่งอะไรไปกินอ่ะวันนี้
บรรยากาศเย็นๆสั่งส้มตำไป สั่งน้ำไป
อืม
ก็มาเดทกันสองคนอ่ะเนาะไม่รู้จะกินอะไรก็มีแค่นี้แหละ
อืมใช่ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็บรรยากาศ
โอ้บรรยากาศดี
ที่แม่ฮ่องสอน
ใช่ค่ะ
ใครสนใจก็เชิญมาเที่ยวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จุดเช็คอินบ้านมะยม
บ้านมะยมเนาะมันเป็นร้านสินค้าโอท็อปใช่ไหมม่อน
ใช่มันมีน้ำมัน งาโบราณด้วยนะเห็นเขาว่ามีงาม่อนงาดำเนี่ยที่เขาปั่นกับสมูทตี้อ่ะเมื่อกี้เราสั่งไปแก้วหนึ่ง
อ๋อ อืม อืมลองชิมว่าเป็นยังไง
เพื่อสุขภาพใช่อร่อย
อ๋อเป็นเพื่อสุขภาพเหรอม่อน
ใช่มันเป็นเพื่อสุขภาพอ่ะงาขาวกับงาม่อนอ่ะเขาเรียก
อืม งาม่อน
งาม่อน
<laughs>
<laughs> มองหน้าเลยงาม่อน
งาม่อนนะคะน่ากินเลยอ่ะ <laughs>
น่ากินน่ากินเนี่ยได้บอก
โอ้ย จะหวานหวานไหมเนาะ <laughs> โอ้วิวดีอ่ะม่อนสวยมาก
สวยใช่ไหม
ใช่
คนล่ะสวยไหมเนี่ย
คนก็สวยวันนี้คนสวยมาก
พูดเล่น <laughs> สู้คนหน้าไม่ได้หรอเนี่ย
โอ้วันนี้คนสวยมากจริงๆโอ้ยจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะที่ร้าน ค่ะแต่พี่ก็จะพามาดูสินค้าของร้านเขานะคะที่พี่ม่อนบอกว่ามีงาม่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ไงเออจริงๆด้วย
อันเนี้ยเห็นไหมงาม่อนเห็นไหม
มันเป็นแบบ งาเพื่อสุขภาพเนาะ
ใช่
เนี่ย
เป็นสินค้าที่เขา
สินค้าโอท็อปใช่
นี่ไงงาคั่วก็มี
อ๋อ เออดีอ่ะเขาปลูกเองใช่ไหมคะ
เขาปลูกเองแล้วก็ทำเองอ่ะ
อืม เนี่ยสินค้าเขาเยอะมาก เนี่ยม่อน มีสบู่ด้วยนะถ้าอยากผิวสวย
สบู่ ใครอยากสวยแบบพิชก็สบู่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า
ใช้แล้วสวย
เหมือนมันเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
อุ้ยแปลกจังเลยอะม่อนมีเนยมีเนยมีเนย
อ๋อ
เนยเหรอ
เออเนยงาดำ
เนย
แปลกไหม
เป็น
อ๋อ
เนยเหรอ
เป็น
เออแปลกดี
อ๋
เนยใช่
เนาะ
อ
แต่ดี
สวยเลย ค่ะสวยเลย
ก็เนี่ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่โยมจะเลี้ยงอันนี้เนาะ
อันนี้เหรอ
ก็เป็นงาเหรอ
เป็นงาเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นชา
นี่ไงนี่ไงมีกะปิ
เป็นลิปอะ
วางไว้ก่อนแล้วจะถ่าย
เขาให้ทาอยู่มั้ยเนี่ย
ทานได้อยู่เขาลองเทสได้อยู่
มีน้ำอะไรเด็ดๆ
อืม
หอมไหม
หอมมากเป็นงาดำ
น้ำอะไรเด็ดเนี่ย
ใช้แล้วก็สวย
พี่โยมเพิ่ง
เออใช้แล้ว
ใช้แล้วก็สวย
ขึ้นมา
ปากชุ่มชื่น
เลย
พี่โยมเพิ่งขึ้นมา
ปากชุ่มชื่นค่ะ
อ่า อ่าคนบุรีรัมย์เหรอ
เนี่ยปากสวยถ้าอยากใครอยากมาลองก็มาได้นะคะ เนี่ยมีเป็นแพ็คเลยอะมอน
นี่ไงมีกะปิด้วย
ไหน อ๋อมีกะปิเหรอ
อ๋อนี่เป็นสินค้าที่มะยมไปขายที่เมืองทองมาแล้ววันสุดท้ายก็จะแลกเปลี่ยนสินค้ากันค่ะ เอางาไปขายใต้เอากะปิใต้ขึ้นมา
กะปิกุ้ง
อ๋อ เออเข้าท่าเนาะ
สินค้าเขาน่ารักนะ
น่ารักมากเลย
ของมาแล้วนะคะ
คนถือก็น่ารักมากเลยเนี่ย
จ้าโอ้ยมาเลยไทยวันนี้ชมจังเลยเอามาแล้วอันนี้ของเราเหรอคะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
เจ้าของคนนู้นค่ะ
<laughs> นี่เจ้าของร้าน
เนี่ยค่ะ
signature ค่ะ อันนี้ของม่อนนี่อะไรนะ
ค่ะ
อ่า
บลูเบอร์รี่ใส่งาดำ
อ๋อ
เนี่ยเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพใช่ไหม signature ของร้าน
ลองชิมดู
ให้เราชิมเหรอ
พี่ลองชิมอ่ะลองชิมดู
ถือว่าเป็นบ้านเรา
อืมถือว่าเป็นบ้านเราเลย
เออ
วันนี้หนูก็ไม่ได้ชวนใครมาแล้วนะเขาไป
อร่อยไหม
หอมงาม่อน
นี่ไงทักทายเจ้าของร้านหน่อย
อ่า
ได้
จับรางวัลวัน
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
นี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอสัมภาษณ์เลย
เป็นคนใต้เนี่ยเหรอ
เอาเป็นใต้อ่อง
เป็นใต้ออ
อ๋อเป็นใต้อ๋อ
เป็นใต้อะไรลูก
เออถูกใต้อะไรก็พี่เขาเป็นเจ้าของร้านนะคะเป็นคน ร้านมันเปิดมาหลายปีแล้วเหรอพี่
ค่ะ จริงๆแล้วน้ำมันงานในเฮ็ดมา20 กว่าปีแล้วร้านจริงๆก็เปิดมอกเดือนเมษา
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
อ
ประมาณเดือนเมษาของปี63เนาะค่ะ
เรางามอนกับงาดำนั้นเป็นงาเฮ็ดก็เหลวให้ไหนกันอ่ะ
ช่วง ที่เอาใต้เหนียวฮะเนี่ย
เอาไต้ก็แล้ว
เอาไต้กันเลย ภาษาพื้นถิ่นเลย
<laughs> เอาใต้เลยเนาะ
ก็งาดำกับงามอนไม่ต่างกันไม่หรอ
อ๋องาดำแคลเซียมบำรุงกระดูกช่วยเรื่องความจำ
อืมก็งามอนอ่ะ
อืมจำจำ <laughs> ถ้าเป็นงาม่อน โอเมก้า3 9 6 สูงช่วยเรื่องความจำถ้าเป็นน้ำมันงาดำแคลเซียมบำรุงกระดูกค่ะ น้ำมันงาเนี่ยคนที่มีปัญหาเนาะเกี่ยวกับข้อเข่าอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ เอาตาอะไร
อ๋อ มาทาได้
เอาตาเนาะเอาทาเสร็จแล้วก็มันจะซึมลึกทุกชั้นผิวจนถึงชั้นของกระดูกอะค่ะมันจะทำให้ข้อต่อต่างๆทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้เปิดร้านวันไหนบ้างคะ
เปิดวันไหนเนี่ยเจ้าของร้าน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันค่ะพี่ๆอยากมาก็มาได้นะคะที่บ้านศพ
<laughs> เปิดทุกวัน
ได้ค่ะ
ซอยค่ะ
<laughs> ค่ะมาได้เลย
บ้านเกิดพีทเองค่ะ
อ่
อ๋อ
<laughs> บ้านเกิดพีทเองค่ะศพซอย
า อ่าค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าเปิดร้าน
อ่า
อ๋อน้องก็เพิ่งรู้ว่าปีเปิดร้านกันเลย
ลูกพลาลูก
ลูกอันป้าเท่าลูก หลานป้าเท่าลูก ลูกไม่ขีนเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อลูกเมขินไหนเนี่ยนะอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
เมขินห้างลีลูกก็ห้างลีลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
ปสออยู่เรียนลูก
ปสอยู่ลีอ๋อสบายลีอ๋อ
อ๋อสบายลีอืมนี่
อ๋อ มาเลหาปะเทาก็เลยว่าเออแหวะมาเลป้าก็มาเลแหละ
อ๋ออืมอืมอันปสอเนี่ยต้องไว้หนวดยาวๆอย่างนี้ค่ะ
เขินเลย เออ
<laughs>
ปียมาเปิดร้านถึงแล้ว
หึงอะลูก
เป็นเช่า
อืมประมาณ
ใน เฉพาะบ้านอยู่ข้างในหมู่บ้าน
เดือน เมษาน่ะ
อ๋อ
แต่ห้องนี้ในห้องว่างมา
หลายเดือนอ่ะเนี่ยลูกเนี่ยก็หยุดเฮ็ดโคกหนองนากำเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มเปิดอะเปิดขึ้นอ่ะ
อ๋อ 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 ลูกก็หันหน้าเพจลูกก็ว่าเอ๊ะร้านปิยมมีกะล้อเนี่ย <laughs> อะไรบ้าอย่าปอ
<laughs> ไล่ไล่ไล่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนในลงกว่าเฮ็ดสวนมันเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะอันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
ฝึกทำทองม้วนค่ะ
อ๋อเหรอพีทมา
ทองพับค่ะทองพับ
ทำได้นะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ทองพับค่ะอันนี้พับไม่ม้วนค่ะ
ลองไหมพีทลองไหมเขาบอกลองได้
ฮะ เอาลองได้เหรอ
ตอนนี้กำลังอบอยู่ค่ะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไฟตัดก็ยกขึ้นมาแล้วก็จะพับได้
อ๋อนี่อันนี้ยังไฟยังไม่ตัดใช่ไหม
ยังค่ะถ้าไฟตัดก็จะมันก็จะเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบ สำเร็จแล้ว
เด็ด
เดี๋ยว
แต่
จะเป็นแบบนี้
รอไฟ
ถ้าจะลองทำเองก็ได้ค่ะเดี๋ยวที่ร้านก็
หรือเปล่า
อ๋อ
จะมีบริการค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ชิมฟรีได้เลย
อ๋อ
ตอนนี้ชิมได้
ฟรีได้เลย
ไม่ซื้อนะ
อ๋อใส่งาดำด้วย
ค่ะเพราะว่าตัวนี้เราต้องรักษาเอกลักษณ์ของร้านค่ะ
อืม
ก็ต้องมีงา
อ๋อ
มี งาดำงาขาวงาม่อน
ค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวรออันนี้ใช่ไหมคะรอไฟ
จานโอ๊ตนั่งไหนเนี่ย
มันไม่ได้สวมถุงมือค่ะเลยไม่อยากให้ถ่าย
อ๋อ
ม่อนลองทำไหมคะม่อน
แล้วทีนี้นะคะ
อ๋อพับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ค่ะอันนี้เราใช้น้ำมันงาทา ตรงนี้ค่ะแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอานี่ใส่เหรอคะ
แค่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน ใส่นิดนึงใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ทำเป็นวงกลมให้อยู่ในเดี๋ยว ประมาณนี้ค่ะ ต้องทำอย่างนี้ด้วยเพื่อให้งามัน
เทเลยเทใส่จานเลยนะเนี่ย
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะเทเลย
ประมาณนี้แล้วก็
ครั้งแรกหรือเปล่าม่อน
ก็ได้ค่ะ ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
ทำอันที่สองได้ก็หยอดอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวจะทำส้มตำอาจารย์อ้นแล้วกัน
ก็อยู่ในวงกลมข้างใน แค่นี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็ปิด
แค่เนี้ย
แล้วก็ปิดค่ะ
ทำได้ไหมเนี่ยเขาบอกแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
แล้วก็เนี่ยค่ะที่เราสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
อันนี้ นะคะ
อุ้ยสวยอ่ะดู
โอ้ เป็นแผ่นเลยอะม่อน
อันนี้เอามือทำมาเราเลยไม่อยากให้
ชิมไหมชิมไหมเพชร
อืมลองดูก็ได้นะม่อนอยากลองชิมดูไหม
อัน
อยากชิมที่ม่อนทำอ่ะ
นี้ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ม่อนลองทำดูสักอันได้ไหม
อ่ะพีช
เนี่ยค่ะ เอาเลย
อ่ะม่อนลองได้
ชิมไหม เอาเดี๋ยวเราทำก่อนเดี๋ยว
เอาหยอด
โอเค
เขาจะว่าเราไม่ทำงานทำการไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเค
หนึ่งช้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ให้อยู่ในวงกลม
ให้อยู่ในวงกลม
หมุนหมุนเลย
หมุนหมุน
นี่ได้ไหมคะ
ไม่ต้องให้ช้อนมันเลยค่ะ
ครั้งแรกนะคะของน้องม่อน
แค่นี้ใช่ไหมคะ
เอา
อีกสักนิด
เต็มไหม
ค่ะ แล้วก็ปิดเลยค่ะ
ปิดเลยใช่ไหมคะ
อันสุดท้ายก็ยกขึ้นได้แล้วลองพับดูไหมคะ
อ๋ออร่อยมากเลย
ลองพับดูไหมคะ
อ๋อ
มันอยู่ด้านบนเอานี่เซาะลง
ค่ะ ซอซอซอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมันหลุดอุ้ยมันลง ยกขึ้นเลยค่ะ ยกขึ้น ค่ะแล้วก็พับได้เลย
อ๋อนี่ไง โน่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้
พับถ้าไม่รีบพับเดี๋ยวมันแข็ง
อ๋อต้องรีบพับเดี๋ยวมันแข็ง
อุ้ยแม่
ก็ถ้าจะเป็นทองแผ่แล้ว
ระวังนะม่อนระวังนะ
อันนี้น่าจะไม่ได้แล้ว
น่าจะเป็นทองแผ่แล้วค่ะ
ท้องแพ้
อ่ะเรากินอันนี้แล้วกันเราทำอันนี้อ่ะ
โอเคอ้าวชิม
ลองอีกสักอันไหม
พี่ลองไหม
อ่ะลองก็ได้หนึ่งอันเดี๋ยวเรากินก่อน
มันร้อนดีกว่ากินไม่ได้
โอ้มายมทำนี่ ไม่กวาดอยู่ไหน
อืม
เป็นไงบ้าง
ก็ลืมทำ
อร่อยอ่ะกรอบ
ใช่ไหมหอมหอมงาไหม
หอมงามากเลยอ่ะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก แต่อร่อย ลองทำไหม
จ้ะ แสงสวยมากเลยอ่ะ มันหยอดเยอะไหมเมื่อกี้
ช้อนเดียวเองอ่ะ
ช้อนเดียวใช่ไหม
นะ ให้มันอยู่ในวงกลม
อ๋อมันไม่เป็นวงกลมเลยอะ
เอาแล้วเนอะใครทำอันไหนก็ได้กินอันนั้นนะวะ
สวยไม่สวยอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่เสน่ห์ไปจะวัก
สวยดีไปสว่าง อ่ะเสร็จแล้วก็ปิดเลยใช่ไหมมัน
ใช่ปิดเลย
ปิดเลยค่ะ
อร่อยไหมม่อน
อร่อย ไม่ปล่อยแล้วคำเนี้ย
วิธี ไม่ปล่อยแล้วครับเลย
วิธีดู
ขอชิมสักอันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ วิธีดูก็คือเดี๋ยวไฟมันจะดับไปใช่ไหมคะ ถ้าไฟมันติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นไฟตัดมันก็
อ๋อ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ต้องชิมของตัวเองดิห้ามชิมของคนอื่น
อ๋ออ๋อเหรอ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าไง
<laughs> เนี่ยกินของตัวเองเห็นไหมเนี่ย <laughs> อร่อยไหม
อืม
อร่อยนะแล้วว่าอร่อยหอมมากเลย
หอมงา หอมเนาะหอมงา เหมือนได้กินแบบสดๆไงม่อน
ใช่
ทำเสร็จแล้วได้กินเลย นี่ไงคะพอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะมาขาย10 บาท
อะไร
6 อัน10 บาทนะคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะ แล้วก็ว่าอร่อย
อันไหนก็อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอะค่ะจ้า
น่ากินน่ากิน
นั่งไหน
อาหารมาแล้วค่ะ น่ากินมากเลยอะเดทแรกของเราหรือเปล่าม่อน เดทแรกของเราหรือเปล่า
ก็ว่านะ ไม่เคยไปไหนกับใครเลยเนี่ย
เออเหมือนกันเลยอะครั้งแรกเนี่ย
จูจีเนี่ย
ฮะ
จูจี
จูจีสองคนเราเนาะ
ขอเป็นแฟนเลยว่าโอ้ยพูดเล่น
<laughs> ขอเป็นแฟนเลยอ๋อ
นี่ไง
อูถาดใหญ่มาก
ตำเรือ <laughs> ไม่ใช่ตำไทย
ตำเรือ นี่ไงที่อันเนี้ย
ชิมไหม
เราสวยค่ะ
อะไรนะ ทองม้วนที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะกินตำไทยเนาะ
กินเลยลูก
ค่ะตอนนี้ก็อาหารมาแล้วนะคะเดี๋ยว
เต็มโต๊ะ
ใช่ถ้าหลวงพ่อที่นี่ยังจะ
เต็มเลยอะจริง
นี่ไงนี่ที่พี่ทำเมื่อกี้น่ะ
ๆอ๋อเหรอ <laughs> อันนี้เราทำใช่ไหม
<laughs> ใช่
อันไหนของม่อนทำอ่ะ
เรากินมาแล้วหมดแล้วชิ้นหนึ่งชิ้น <laughs> ใช่พี่ต้องกินของพี่
อ๋อเหรอเราต้องกินใช่ไหม
ท่านจะเน้นเรื่องการฝึกจิต
โอ้ส้มตำ
แต่นี่อร่อยมากเลยนะหอมหอม
ม่อนชิมก่อน หอมมันหอมงาเนาะ เป็น signature ของร้านเขาอืม
อันเนี้ยแนะนำเลยค่ะ กินน่าดีต่อสุขภาพด้วย ไม่แก่
ใช่ กินแล้วไม่แก่ถึงว่าหน้าเด็กตลอดกาล
คุยทำกันก่อนกรุณาทำกันก่อน
ไม่แก่
เนี่ยเหมือนเจ้าของบ้านเลยอ่ะ ไม่เห็นหน้าพี่
โอ้ยส้มตำหอมมาก
เออ สวยดีอ่ะ
อ่ะม่อน
น่ารักนะ วิวสวยด้วยเนาะแล้วแบบ
ลองชิมดู
ตำไทยใช่ไหมเนี่ย
สวยดีสวยดีนี่อาจารย์อ้นบอกยังว่าเป็นอะไร
ใช่ใช่ตำไทย
อืมอร่อย
ยังไงยังไง
อร่อยไหม อืม
สวยดีนี่วิวนะ
อร่อยดี
แล้ววิวก็สวยด้วยเนาะ
เออไม่ใช่
ใช่
วิวสวย
คนพามายิ่งสวยอีก
เออใช่คนทำสวย
เสียดายพี่อันแน่ไม่ได้มา
อืมเสียดายพี่แน่ไม่มานะคะวันนี้
พี่อันแน่ไปสวดมนต์อยู่
วันนี้ก็ มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็
คนไม่เยอะ
เรามาเดทไงเราก็ต้องมาสองคน
ใช่
คน
ไม่มีใครพามาก็ต้องมาสองคนนี่แหละ
ใช่คนมีคู่ก็อยู่ไปเราไม่มีคู่เราก็มาด้วยกันนี่ไง
เขาไม่วาง
ใช่
คู่วันนี้คู่พีทค่ะวาเลนไทน์ปีนี้
ใครโทรมา วาเลนไทน์ใครโทรมา
ก็บอกว่าตั้ง
นี่เฟรนช์ฟรายเหรอม่อน
ใช่
นี่ทำไมมันดังยาวเลย
เออ
มันต้องดังแล้วมันก็เงียบสิ
อันนี้อร่อย
นี่
อืมเราว่าหอมอ่ะ
หอมงา
มันเป็นงาดำเหรอที่ม่อนสั่ง
มันก็น่าจะดังแบบ 5 นาทีหรืออะไร
เป็นงาดำกับงาม่อนอ่ะ มันผสมกัน
ออกผสมกัน
เออมันตั้งยาวเกิน
ไม่อยากแก่ไงอย่างเงี้ยแหละ
อืมจ้าไม่เกย์อยู่แล้ว
มันมีนะให้เลือกแบบว่าดังกี่นาทีอ่ะ มันไม่ยอมตั้งยาวเกิน
ส้มตำอร่อยม่อนตักถึงไหม
ได้อยู่ค่ะ
ก็ถุงสวยวันนี้ถุงสวย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เดี๋ยววันหลังตำให้กิน
อีสานนะเนี่ย
อืมจริงเหรอ
เดี๋ยวโชว์ฝีมือใช่
อืม
อันนี้ผสมอีสานค่ะ
ได้ อยากลองชิมส้มตำฝีมือม่อน ม่อนทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างอ่ะ
บุรีรัมย์
ไทยลาวอีสาน
ประมาณนั้นนะเนาะ
เป็นอีสานใต้
ไทยใหญ่ <laughs> ตำแบบไหนตำแบบไหน
อืม สี่ภาค เอาแบบ
เอาแบบกินแล้วกลับบ้านไม่ได้อย่างเงี้ย
สั่งอะไร
เออเอามางั้นเลย
ไหม
สั่ง
สั่งน้ำมี
ส้มตำนะสั่งส้มตำว่า
กินแล้วกลับบ้านไม่ได้
เลี้ยงใช่ไหม
เราเล่น
เออเดี๋ยวพี่โยมเลี้ยงส้มตำจ้ะ
เดี๋ยววันหลังตำให้กิน
เอาตำแบบ ขนมจีนเมื่อกี้
วิวสวยอะม่อน
ใช่แต่วิวสวยมากเลย
ใช่
เปลี่ยนเป็นตำแบบ
เป็นเขาอะเนาะ
ลาวตำ
อืม
ภูเขา
เองป่ะ
เป็นภูเขา
แล้วก็ป่าเขียว
ตำสบายๆตำแบบสูตรพี่ยม
แล้วก็นั่งชมวิวไปอย่างเงี้ย
ใครอยากมาอยู่แม่ฮ่องสอนก็เชิญเลยค่ะ
หวานใส่หวานไหม
อะไรอ่ะ
อยากมาเป็นเขยแม่ฮ่องสอน
ใช่ค่ะ อย่าเป็นเขยแม่ฮ่องสอนนะคะ <laughs> มาได้ม่อนบอก
พี่ยมตำ ให้เด็กตำ
<laughs>
ไม่
เมื่อไหร่ม่อนจะมีนะ
ตำแล้วแหละ
อีกนานอ่ะรอเรียนจบก่อนพี่ล่ะ
อืม เราเลยโอ้โหอีกนาน
คุยตามสบายนะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนี่ย
มีเดี๋ยวคนมาหามั้ง
อืมเลือกไม่ถูกเยอะเกินค่ะ
อืม
เรียกไม่ถูก <chuckles> อยู่กับเพื่อนๆไปก่อนค่ะ
หยอกหยอก ไม่รีบมีเนาะอยู่นี่ไปก่อน
อืมถ้าอยู่คนเดียวก็สบายใจดี
ขอไลค์ YouTube เพิ่มขึ้นก็พอแล้วเนาะ
อ๋อใช่ค่ะเนี่ยเพื่อนเพื่อนอวยเพื่อนอวย
ฝากอะไรนะพี่แน่บอก <laughs> Subscribe
ฝากอะไรนะ <laughs>
ติดเพี้ยนแน่แล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ
อืมคำพูดม่อนนี่
ไปถ่ายกับเพี้ยนแน่เยอะใช่
ใช่คำพูดม่อนติดพี่แน่เออถ่ายกับพี่แน่เยอะเนาะ
ใช่แล้วก็ติดไปเงี้ยความขี้โม้มาแล้วหนึ่งอะ
โอ้ความขี้โม้ค่ะพี่แน่ได้ยินไหมคะ <laughs>
บอกความขี้โม้เข้ามาแล้วเนี่ย
ใช่ไม่ได้นินทาเลยนะคะอันนี้
ไม่นินทาเลย
<chuckles> โอ๊ยลมพัดดีมากเลยอะ
แต่อากาศดีดี
ใช่โอ๊ยบังหน้าม่อนหรือเปล่า
แม่ฮ่องสอนก็มีที่เที่ยวเยอะ
<chuckles> เยอะมากยังมีอีกหลายที่เลยเนาะที่
ใช่อีกเยอะมากเลย
ใช่ม่อนอยากไปไหนบอกนะเดี๋ยวพาไป
อยากไปที่เขาอะไรนะ ทำถั่วเน่าอ่ะ
เออมีตรงไหนอะ
มีปลาหมู
อ๋อที่ผลิตถั่วเน่าเลยเหรอ
ทำถั่วเน่าแผ่นนี้ค่ะ
อืม
ชอบกินถั่วเน่าไง
อืมเออคนไป
แล้วก็มีแต่คนถามว่า มันกินอะไรเป็นหลักเหรอเรากินถั่วเน่าเขาบอกเขาไม่รู้จักแล้วไม่รู้จักก็ถามทำไม
<chuckles> กินอะไรถึงสวยกินถั่วเน่าค่ะอืม
<laughs> เขาบอกกินแล้วถึงขาบอกกินถั่วเน่าค่ะอีก
อ๋อสงสัยเราต้องรีบไปกินถั่วเน่าแล้วล่ะ <chuckles>
แล้ว เขาบอกถั่วเน่ามันคืออะไรหรอมันก็เป็นอาหารไงคะ ก็เลยส่งแผ่นดำๆเขาไปให้เขาก็บอกมันคืออะไร
มันคืออะไรหม้อนี้ใช่ไหม อ๋อถั่วเน่า
ใช่แต่เราชอบกินถั่วเน่า
<coughs> มันเป็นถั่วเหลืองเนาะถั่วเหลืองมาบดอืม
มันเป็นถั่วเหลืองใช่ ยิ่งเป็นทรงเครื่องเงี้ยเผ็ดๆอะอร่อย
อร่อยอืมใช่เฮ้ยจริงๆวันนี้เนี่ยเขาน่าจะมีเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่มีใช่ไหมที่เป็นถั่วเน่าแผ่นกับข้าวผัด
มันไม่มี อืม ใช่กับข้าวผัดอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ของเขาหมดเห็นไหมขายดี
อืม เออขายดีอะมาไม่ทันขนาดมากี่โมงเนี่ย3 โมง 2 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง
ยังไม่ทันเลยเห็นไหมของดี
ใช่ของดีต้องรีบมาเช้าๆนะคะ
<laughs> ยังอดเลยอ่ะ
<chuckles> ยังอดเลย
ทำงานช่วงนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยอยู่นะ
อ๋อ
แต่ก็ พอได้พอได้ม่อนอะเหนื่อยมาก
พอได้ใช่ไหม ก็
เห็นไม่ได้พักเลย
ตีสองตีสาม
โอ้โฮทำงานถึงตี 2ตี 3
คนขยันนี้แหละ
จ้ะคนไม่มีวันจนค่ะ
<laughs> เลิกดึกช่วงนี้ทำงานดึกเลิกดึก
อืม ไม่ค่อยได้เจอม่อนไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกายเลยอะ
แล้วก็เพิ่งได้พัก
ว่าจะไปออกกำลังกายกับม่อนอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยได้ไปเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ทำงานใช่ไหม
ใช่ทำงานไม่ค่อยได้ไป เนี่ยว่าจะไปวันนี้อยู่ไปไหมไปด้วยกัน
อืม
ว่างๆก็ไปด้วยกันไปวิ่งด้วยกัน
ได้ๆ เออไปวิ่งไปดูพระอาทิตย์ตกเนาะ
ใช่
จะได้หุ่นดีหุ่นดี
หุ่นดีอยู่แล้วไหมเนี่ย
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
จะเอาอะไรอีกเนี่ย <laughs> ไม่เห็นอ้วนเลย
รู้สึกว่าเริ่มอ้วนขึ้นนะเนี่ย กินกินกิน ทำงานแบบนั่งที่เดียวอย่างเงี้ย แบบมันก็เลยดูอ้วนขึ้นเอ๊ะ
ไม่อ้วนนะเราอะ
วางไหนดีอะ <chuckles>
ได้ แล้วช่วงนี้ไปถ่ายที่ไหนมาบ้าง
ช่วงนี้ก็
ก็หลายที่ใช่ไหม
ขึ้นดงขึ้นดอยไปหายายบ้างถ่ายในเมืองเนี่ย
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเจอกันเลยเนาะ
นั่นแหละ แล้วมาเจอวันนี้
แล้วก็ไม่ค่อยว่างเงี้ยพอมาเจอก็วาเลนไทน์เลยก็เลยไป
ใช่ ใช่ <chuckles>
พรุ่งนี้ก็ทำงานใช่ไหม
อืมมาทำงานไหม
ทำงานเหมือนกัน
ก็เลยนัดเจอกันก็ได้เนาะ
ว่างก็มาเจอกัน
ใช่ บ้านอยู่ใกล้กัน
<laughs> ใช่อยู่ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้ค่ะ เข้าไปเดินดูบรรยากาศนู่นเนาะ
ใช่เนี่ยทางเนี้ยสวย
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ชมบรรยากาศของร้านนะคะ สวยมาก โอ้ยเพิ่งรู้ว่าตรงนี้เป็นรูปหัวใจอะม่อน
อุ้ยสวย มีคนให้หัวใจหรือยัง
ไม่มีเลยค่ะ สวยอะค่ะเห็นวิวไปถึงตรงนู้นเลยเนาะ
ใช่เนาะ
สวยมาก
อันนี้บ้านของพีชใช่ไหมเนี่ย
ใช่ บ้านเกิดของเรา <laughs> บ้านของพี่คืออ๋อ นี่ไงบ้านของเราบ้าง
ใช่ก็บอกว่าเนี่ยคือบ้านของพีชหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ก็คือหลังนี้
ไปพักไหมอ๋อ นี่มันนั่งห้อยขาได้ไหมม่อน
เนี่ยนั่งได้
เนี่ยนั่งห้อยขาดูบรรยากาศอะเนาะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
สวยเนาะ
นั่งเหงาคอยใครนอ
นั่นแหละไม่มีคนนั่งข้างๆเลยค่ะ
<laughs> รับสมัครคนข้างๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ กี่อัตราดี
สัก10พอไหม
พอ
ต้องสับรางให้เก่งนะ เหมือนที่เขาบอกกันใน Facebook อะอะไรนะ
ว่าอะไรนะ
วาเลนไทน์อะไรนะ สงสารเอ้ยแอบเป็นห่วงเพื่อนกลัวสับรางไม่เป็น เออกลัวสับราง
ไม่ทัน
เออ จะพูดก็พูดก็พูดตะกุกตะกักนะ
ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนขับรถไฟแต่ก็สับรางเก่งนะคะ
ไอ้ยาแคปชั่นวันวาเลนไทน์
ใช่วันวาเลนไทน์โอ้วิวสวยอ๋อนี่เป็นสวนเขานี่ม่อน
ใช่มันเป็นสวนเนี่ย
เขาบอกเข้ามาสวนก็คือตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ แดดโคตรแรงเลยอะ
เออใช่ขนาดว่า4 โมงแล้วอะ
ใช่
มองลองมาเดินดูไหม
อ๋อมันมีที่กินข้าว โอ้ยไฮเทคดีเนาะ
เออ นั่งตรงนี้แล้วก็เอาวางนี้กินข้าว
แต่ต้องมาเย็นๆหน่อยอะ
ใช่
เพราะว่ามันร้อน
แล้วก็ดูวิว
ตุ๊กตาปิกาจู
เออ สวยอะ
เอาไหมเราให้ของขวัญมาเลยได้
อ่ะจริงเหรอ นี่ค่ะของขวัญจากม่อนค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาบอกเก็บตังค์ด้วยนี่ไม่รู้ด้วย
<laughs> เก็บตังค่าตุ๊กตาค่ะ
เนี่ยป้ายเขายังมีอยู่เนี่ยอะไรนะเท่าไหร่เนี่ยวิธีใช้กอดหรือตั้งโชว์อะไม่กอดได้ไหมเนี่ย
ม่อนได้ตุ๊กตาหรือยังอะ
ใครจะให้ดีเนาะเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาสักอันหนึ่ง
ว่าอยากได้ตุ๊กตาอะไรคะ
ชอบมากเลยตุ๊กตาเนี่ยเห็นไหม
เออมันน่ารัก
ตัวใหญ่ๆเท่าเราเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่มันเล็กไป
โอเคต้องเอาใหญ่กว่านี้นั่นไงสีแดงข้างหลังอะใหญ่ไหม
เอาใหญ่กว่านั้นอีก
เอาใหญ่กว่านั้นอีกใช่ไหม ได้
พี่ดาชอบอะไร
ตุ๊กตาเหรอ
ชอบดอกไม้ชอบอะไร
เราชอบหมายถึงว่าเป็นยังไง
เป็นอะไรสิ่งของอย่างเงี้ยเผื่อมีคนอยากส่งมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งของ อ๋อ เอางั้นเลยเหรอ
เออ
อะไรดีเนาะชอบ
อะไรดีอะที่ชอบที่สุดอะ
ชอบที่สุด
เนี่ยเอาให้มันแบบตัวเท่าเราเลยอย่างเงี้ย
เนี่ย เออ ตัวใหญ่
ไม่อันนี้มันไม่เท่าเราไงตัวเท่าเราเลยอะ
อ๋อ <laughs> แล้วมอนชอบอะไร
เราชอบตุ๊กตามากๆเลย
ชอบตุ๊กตาใช่ไหม
ไม่เห็นในห้องหรอกเห็นตุ๊กตา
เออ ใช่ เราชอบ ส่วนตัวเราชอบเสื้อกันหนาว เป็นคนชอบเสื้อกันหนาว ชอบเสื้อมาก
เราชอบตุ๊กตามากๆนิ่ม
ม่อนชอบตุ๊กตา นี่จะมีใครส่งมาให้น้องม่อนไหมเนาะ
ต้องรอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นโอเค วิวสวยมากเลยม่อน
นี่โคตรสวย
อาหารบ้าน
มาแทงงา
มาแทงนาแปลว่าอะไรคะ
มาอีก
มาอีกนะ
เรื่อยๆนะ
อ๋อ หวานลีจ้ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากอร่อยอร่อยแล้ว
อร่อยอร่อย <laughs>
ไม่มีน่ากินน่ากินนะ
เอาไม่มีได้กินได้กินอ่ะเนาะ
ใช่
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีมาก ใครว่างๆไม่มีที่ไหนก็ เชิญมาที่บ้านมะยมได้ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่
เปิดบริการทุกวัน
บ้านศพสอยเนาะ
บ้านศพสอย ทางก็ไม่ยากนะตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็
วันนี้
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ซ้ายมือ
ใช่จุดเช็คอินบ้านมะยม
รู้สึก
เชิญมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเยอะๆค่ะ
<laughs> จะได้เจอน้องม่อนไหมถ้ามา
หรืออยากติดต่อพรีเซนเตอร์ก็ พีช Channel ได้ค่ะ
อ้าวเอาเหรอ ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้หมด
<laughs> ว่างไม่ใช่เหรอว่างเหรอ
โอ้ ว่างค่ะ โอ้ม่อนมีควันขึ้นข้างหลังด้วยอะ
ดู
ภูเขาไฟเมืองไทยใหญ่ <laughs> เออภูเขาฟูจินะ
ภูเขาจิ
ได้ได้
ญี่ปุ่นใช่ไหมหรือว่าเกาหลี ไปเราไปเที่ยว
ไปดีกว่า
ต้องหาสปอนเซอร์ก่อน
โอเค
เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยอ่ะ สนุกดี
เราเหนื่อยกับการกินอ่ะ
เหนื่อยกับการกิน
<laughs> ล้อเล่น
วาเลนไทน์นี้เหนื่อยกับการกิน ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปที่บรรยากาศสวยๆของร้านบ้านมะยมนะคะ กับม่อนนะ วันนี้ก็มาเดทกับม่อนนะคะ เดทกับเพื่อน สนุกไหมม่อน
สนุกมากต้องขอบคุณพีทมากเลยวันเนี้ย
โอ้ยเราก็ขอบคุณมาก
สำหรับกับข้าวแล้วก็พามาอันนี้อีกพามาเดทอีก
เหมือนจะเป็นแฟนกันยังไงก็ไม่รู้นะ
ใช่ ไม่งั้นวาเลนไทน์นี้ก็คงนอนจมอยู่กับในห้องแล้ว
เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็ดูซีรีส์ไป
ใช่
ไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ดอกไม้ก็ไม่ได้
นี่ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีพีทพามาก็คงนอนอย่างเดียวอะ
อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ม่อนไปออกกำลังกายไหม
ไม่ค่อยได้ไปไหนอะ ไปว่าจะไปด้วยกันแน่นอน
อืม ได้ ไปก็ไปด้วยกันนะ
ชวนพีทขึ้นดอย
ชวนไปวิ่งขึ้นดอยนะคะค่ะ ก็อาหารอร่อยนะคะ ก็วิวร้านก็สวยที่บ้านมะยมเขามีเพจไหมม่อน
มีนี่ไง
ค่ะ
เพจบ้านชื่อเพจก็คือชื่อบ้านมะยมเลยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปกด กดดูกดไลค์กดอะไรได้ทุกอย่างค่ะ
กดไลค์ ก็คือเขาเป็นเกี่ยวกับ
มันเป็นสินค้า OTOP
สินค้า OTOP ของงาดำเนาะ
แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใครอยากมาใครอยากอะไรก็
มาเที่ยวได้
เชิญแวะมาเลยค่ะหรืออยากติดต่อพรีเซนเตอร์คนสวยๆก็ได้เสมอเลยยินดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็วาเลนไทน์นี้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคน มีความสุขกับความรักนะก็ขออวยพรให้เพื่อนด้วยนะคะให้มีความสุข แล้วก็ขอให้สมปรารถนากับความรักนะคะจะเป็นคนรักหรือว่าเป็นครอบครัวก็ขอให้มีความสุขค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะก็ขอให้พีทเจอเนื้อคู่เร็วๆเนาะ
ค่ะ ค่ะโอ๊ย
มีคนแบบ
ได้
เข้ามาติดตามเยอะๆให้ทะลุแบบหมื่นเป็นแสนไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ๊ยสาธุค่ะนี่คือคำอวยพรจากเพื่อนนะคะ <chuckles> ในวาเลนไทน์นี้ค่ะแต่เราก็จะปิดคลิปไปแล้วเนาะค่ะ
ใช่
งั้นก็ฝากกดไลก์กด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel เป็นนานๆนะคะ
กดกระดิ่ง
พี่จะรอ รอฉลองต่อไปฉลอง30,000 sub
ใช่
20,000 sub ผ่านมาแล้วนะคะขอ30,000 sub นะคะตอนนี้ <chuckles> ค่ะก็ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะตามเพจร้านเลยค่ะค่ะงั้นไปก่อนนะคะวันนี้ก็ จะไปเที่ยวต่อกับเพื่อนแล้วในวันวาเลนไท่น์นี้ไม่มีคู่ก็ไปด้วยกันนะเนาะ
ใช ไม่มีกุ้งไปด้วยกันสองคนนี่แหละ
ใช่ค่ะ <chuckles> งั้นลำลาคลิปไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามอบรักให้แก่กัน